เป็นการตัดสินใจที่ ที่ถูกถูกต้อง
ครับ เอ้าสวัสดีครับโอ้โหตั้มครับผม Solartech Center นะครับอู้เสียงไม่สะดวกขออนุญาตถอด แมสนะครับ อ่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะครับในเมืองขอนแก่นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดมานานกว่า สามสิบ ปีนะครับร้านนี้ผมเคยกินมาตั้งแต่สมัยมัธยมเลยนะครับขอบอกว่าอร่อยมากนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดครับผมอยู่ข้างวัดศรีนวลครับ ช่วงนี้นะครับโควิดระลอกสามนะครับทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเศรษฐกิจตอนนี้เริ่ม มีปัญหานะครับเรื่องของการ ขายการ บริการอะไรต่างๆเริ่มซบเซานะครับแล้วก็ ร้านนี้ก็ มีผลกระทบเช่นกันนะครับรายได้ก็เริ่มที่จะลดลงนะครับร้านนี้เราขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ ลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงสภาวะแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าร้านนี้เขาจะติดระบบใหญ่ขนาดไหนหรือยังไงนะครับไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับเฮียสวัสดีคร
ครัับผม
บผมตั้มนะครับจาก Solartech Center นะครับกินก๋วยเตี๋ยวมาครับผมอร่อยยังเด็ดเหมือนเดิมเลยครับรสชาติ
ครับ ครับ เหมือนเดิมนะครับผม
ครับผมเป็นไงบ้างครับเฮียร้านนี้เปิดได้กี่ปีแล้วครับ
ประมาณสามสิบปีครับผม
ว้าวอืม
ก็ นานน่าดู
ครับเป็นไงบ้างครับตั้งแต่วันนู้นจนถึงวันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับระยะ
กว่าจะมาถึงจุดนี้
เวลาที่ผ่านมาครับ
ก็แตกต่างครับ
ครับ
ก็คือเริ่มต้นจากเริ่มต้นทำมาก็ คนน้อยๆโต๊ะสองโต๊ะ
ครับ ครับ
ตั้งประมาณแปดโต๊ะแต่ทุกวันนี้ก็ประมาณเกือบยี่สิบโต๊ะ
ครับ โอ้ครับ
แต่ก็มาเจอปัญหาโควิดก็ต้องทำใจหน่อยครับ
ครับ อืม
ยอดก็จะตกลงเยอะเยอะอยู่ครับ
ครับ ครับผมอือฮึแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เขาชอบมากินเวลาไหนยังไงครับลูกค้าเฮีย
ครับ ช่วงเที่ยงครับผม
ช่วงเที่ยงนะครับ
ครับก็เปิดแอร์ครับผม
เปิดแอร์ใช่ไหมครับอืมห้องนี้ใช่ไหมครับเฮีย
ครับ ครับผมห้องแอร์
โอเคมีห้องแอร์นะครับ
ครับ
อ๋อโอเค แต่ถ้าใครอยากได้บรรยากาศแบบเดิมๆอยู่ก็นั่งนอกกับด้านข้างได้ใช่ไหมครับเฮียอืมตอนนี้มีกี่โต๊ะแล้วครับเฮีย
ด้านนอกได้ครับผม ครับ ตอนนี้เกือบยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบโต๊ะแล้วเนาะโอ้ถือว่าเยอะนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วเป็นไงครับช่วงโควิดช่วงนี้เป็นไงครับมีผลกระทบอะไรบ้างครับ
จาก ก็ผลกระทบคือว่าลูกค้าลดลง
ลดลงนะครับ
ลดลงครับจากกำไรเคยได้
ครับ
พอที่ทางร้านได้ก็ต้อง
ครับ
ต้องชะลอ
ครับ
ครับ ก็ใช้เงินหมุนแทน
อืมครับผม
เพราะว่าลูกค้าก็หายไปเยอะ
ครับ
จากต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยเข้ามา
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่มากินประจำครับ
ครับ อืมผมคนหนึ่งครับ <laughs> แฟนพันธุ์แท้ผมกินตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมครับร้านนี้ครับโห
อ๋อครับผมครับ
จำได้เลยรสชาติตั้งแต่ตอนนั้นมาครับยัง
ยังเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมครับยังอร่อยเหมือนเดิมครับเฮียสุดยอดจริงๆครับอ่าครับเฮียช่วงโควิดระลอกสามแบบนี้ครับหลังจากผลกระทบที่เฮียเล่าให้ฟังมานะครับตอนนี้เราดูแลจัดการมันยังไงบ้างครับเฮียครับ
เหมือนเดิม ครับผม ครับ ครับ จากโควิดรอบสามนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่ารายรับมันน้อยลง
ครับ ครับ ครับ
เราจึงแบกรับภาระ
ครับ
ทั้งในทางร้านและทางบ้านพัก
ครับ
โดยบ้านพักมีพ่อมีแม่มีหลาน
ครับผม
โดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนหนังสือ
ครับ
เด็กก็ต้องมาอยู่บ้าน ก็ต้องใช้ไฟเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ ครับผม
ก็ต้องก็จะต้องมีตัวตัวช่วย
ครับ
ในการลดลดภาระตรงนี้ด้วยครับ
ครับผม
มีหลายส่วนที่ต้องใช้ทั้งทีวีเปิดให้เด็กดู
อืม ครับ ครับ
แอร์
อือฮึ
ปรับเครื่องปรับอากาศ
ครับ
มันก็เป็นค่าใช้จ่ายเป็นต้นทุน
อืม
ที่เพิ่มขึ้น
อืม
จึงคิดหาวิธีการช่วย
ครับ
ช่วยลดต้นทุนตรงตรงตรงนี้ครับ
อืม อืมครับก็แสดงว่าเราไม่สามารถที่จะเพิ่มรายได้เราก็ลดต้นทุนเอานะครับช่วง
ครับ ลดต้นทุนครับผม
ช่วงสภาวะโควิดแบบนี้นะในเรื่องของการลดต้นทุนด้านโซลาร์เซลล์เฮียศึกษาข้อมูลมายังไงบ้างครับผม
ครับ ครับ ศึกษาข้อมูลขึ้นหนึ่งครับ
ครับ
เริ่มจากเว็บไซต์
ครับ
คือไปหาข้อมูล
ครับ
จากหลายที่ครับ จากทั้งบริษัทที่ใหญ่
ครับผม
ๆ
อืม
และบริษัทรายย่อย
ครับ
แล้วก็มาเปรียบเทียบเรื่องราคาเรื่องความคุ้มค่า
ครับ ครับผม
ก็เลยก็ได้ไปเจอโซลาเทค
ครับผม
โซลาเทคก็เลยเออ ก็เลยลองลองลองศึกษาข้อมูลดู
ครับ
ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งอยู่ในจังหวัดเดียวกัน
ครับ อ๋ออยู่ขอนแก่นด้วยกันนะครับครับ
ครับทำงานด้วยกัน สองคือว่าถ้าเผื่อมีปัญหาอะไรนี่เราน่าจะมา service หรือมาบริการเราได้เร็วขึ้น
ครับ ครับ
ก็เลยเลือกเลือกตรงตรงนี้ครับผม
อืม ครับผมอืม
แล้วก็คุณภาพของอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ยก็
ครับ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ครับ
เมื่อเมื่อศึกษาจากบริษัทอื่นแล้วก็
อืม
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับผมคุณภาพถือว่าดีเลย
ครับผมหลังจากที่ได้ทราบข้อมูลจากเฮียนะครับเราก็ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยที่จะให้เฮียประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของด้านค่าไฟนะครับ
ครับ
ก็เราก็จัด ระบบ Solar Roof On Grid นะครับที่เป็นไซส์ขนาด
ครับ
ห้า กิโลวัตต์นะครับก็ตัวนี้เราก็จัดสิ่งที่ดีที่สุดให้เฮียเลยนะครับก็เราจะใช้อินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ อันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ การรับประกันเนี่ยค่อนข้างยาวนานก็คือรับประกันถึงสิบปีนะครับส่วนแผ่นที่เราจัดให้เฮียนะครับก็จะเป็นแผ่นของลองกีที่เป็น tier one นะครับซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งนะครับติดอันดับหนึ่งของของโลกนะตอนนี้นะครับผม นะฮะแล้วยังไงเดี๋ยวเราไปดูช่างติดตั้งกันเลยนะครับเฮียเดี๋ยวทีมงานจะเข้าไปดำเนินการนะครับไปกันเลยครับเฮีย
ครับผม ครับ
ครับเฮียหลังจากที่ช่างติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็เป็นอินเวอร์เตอร์ของตัวนั้นนะครับจะเป็นของหัวเว่ยนะครับแล้วก็
ครับผม
ตู้ควบคุมการทำงานนะครับเราก็จะเดินสายเดินท่ออะไรให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวยังไงเราจะมาดูการทำงานของเขานะครับด้วยแอปพลิเคชันของมือถือบนแท็บเล็ตหรือว่าโดมือถือหรือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
เราสามารถดูการทำงานของเขาได้หมดเลยนะครับ
ครับ
อ่าเบื้องต้นเดี๋ยวจะ อธิบายการใช้งาน ให้เฮียฟังนะครับครับเฮียตอนนี้นะครับเนี่ยฮะร้านรถเด็ดนะครับตอนนี้แอปพลิเคชันของ
ครับผม ครับ
Fusion Solar นะครับเพื่อดูการทำงานของอินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยนะครับอ่ามาดูการทำงานตอนนี้ real time เลยครับเฮีย เนี่ยครับตอนนี้โหลดนะครับก็คือตัวอาคารของเราใช้ไฟอยู่ที่ สองจุดหก กิโลวัตต์นะครับ
ครับ
ก็คือตอนนี้เฮียเปิดแอร์กี่ตัวนะครับตอนนี้
สามตัวครับ
สามตัวนะครับ
ครับ
สามตัวตอนนี้เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วครับแอร์ก็จะเริ่มตัดการทำงานแล้วนะครับเหลืออยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ โซล่าก็จ่ายไฟออกมาได้ สองพันหกร้อย พอดีนะครับผม เพราะฉะนั้นโซล่าที่ผลิตออกมากับ
ครับ
load ที่ใช้อยู่ balance กันเท่าเทียมกันเลยนะครับ ตอนนี้เฮียไม่ได้ใช้ไฟจากข้างนอกเลยนะครับ
ครับ
ใช้ไฟอันนี้อาจจะมี error ศูนย์ถึงร้อยวัตต์นะครับที่มันจะขยับนิดๆหน่อยๆนะครับผม
ครับ
ก็ตีว่าเฮียไม่ได้ซื้อไฟข้างนอกนะครับ เพราะว่าโซล่าผลิตออกมาให้เราใช้
ครับ
เปิดแอร์เย็นๆสบายๆเลยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ครับเนี่ยครับ ครับ หลังจากที่แนะนำการใช้งานเบื้องต้นไปให้เฮียฟังแล้วก็ใช้งานนะครับ เป็นไงบ้างครับเฮียรู้สึกว่ามันยากหรือมันง่ายยังไงบ้างครับ การทำงานของมันครับ
ง่ายครับ แอปพลิเคชันดูง่าย
ครับ
และเข้าใจง่ายดี
อืม
เวลาเราจะตรวจสอบอะไรก็เพียงแค่
ครับ
สัมผัสสัมผัสสัมผัสก็รู้เรื่องเลยครับ
ครับ อืม ครับ
เวลาเราจะใช้ไฟอะไรสักอย่างก็
ครับ
ง่ายขึ้นไม่ต้องไปจำกัดเวลาว่าต้องเปิดเท่านี้นะ
อืม ครับ
แล้วปิดตอนนี้นะ
อืม
ตอนนี้คือตื่นเช้ามาเออเด็กๆเปิดเลย
อืม ดูเด็กๆเขาน่ารักเลย
เล่นกับ
เขาอยู่ในห้องของเขาครับ
เล่นๆไปเลยนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวอะไร
ครับ อืม
พ่อกับแม่มาพักผ่อนก็พักผ่อนได้ตามสบายไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนะ
ครับ อืม ครับ
อากาศร้อนก็ไม่กลัวแล้วครับ
อืม ยอดเลยครับ
ง่ายขึ้นครับ
ครับ ข้างนอกกับข้างในนี่อากาศคนละเรื่องกันเลยนะครับ
คนละเรื่องครับคนละเรื่อง
<laughs> ข้างในเด็กๆอยู่แบบเย็นสบายเลยครับ
ครับ
แต่ข้างนอกอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของเมษาด้วยนะครับ
ครับ
กำลังจะเปลี่ยนเข้าพฤษภา
ช่วง อุณหภูมิสูงมาก
อืม
ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ที่ถูกถูกต้อง
ครับ
ครับผม
อืม อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะแนะนำก็คืองาน service ของ Solartech Center นะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะว่าเฮียมีปัญหาอะไรแจ้งทางบริษัทได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะส่งทางทีมช่างเข้ามาดูแลนะครับ แต่เบื้องต้นเราก็จะสามารถดูแลด้วยแอปพลิเคชันอยู่นี้อยู่แล้วว่าของเฮียผิดปกติอะไรไหม หรือว่าแสงประสิทธิภาพของมัน drop ไหม เราก็จะรู้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ครับผม
ถ้านานๆไปอาจจะต้องล้างแผ่นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย service ของเราก็คือปีแรกนะครับ เดี๋ยวจะมีทีมช่างมาล้างแผ่นให้เฮียฟรีตลอด หนึ่ง ปีแรกนะครับมากแค่ไหนก็เราจะดูได้บนบนแอปอยู่แล้วนะครับว่ามัน drop เยอะไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวก็จะมีทีมช่างมาดูแลอีกทีนึงครับ
ครับผม
นั้นเรื่องของตัวอินเวอร์เตอร์ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องของหัวเว่ยเขาดูแลให้ตลอด สิบ ปี
อืม
นะครับ ดูแลการันตีเรื่องของคุณภาพของการใช้งาน
ครับ
ของเขานะครับ ส่วนแผ่นก็เป็นของ LONGi ซึ่งตอนนี้มันเป็นแผ่นที่ดีที่สุดอ่าซึ่งติด tier one อันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็กังวลเรื่องของงานงานเคลมเขาประกัน ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ครับ
ครับถ้ามีปัญหาก็สามารถที่จะแจ้งได้และอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะดูแลนะครับมีบริษัทที่อยู่ใน
ครับผมครับ
LONGi ประเทศไทยเขาดูแลให้อยู่แล้วนะครับเรื่องของนี้เราสามารถที่จะเคลมแผ่นได้
ครับ
ถ้าสมมติแผ่นมีปัญหาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็สามารถเคลมได้เลยนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ LONGi เขาจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ได้สูงที่สุดแล้วก็ดีที่สุด
อืมครับ
นะครับ อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับการันตีด้วย
ครับ
tier one number one ด้วยนะครับ
ครับ
อยากให้เฮียฝากร้านนิดนึงครับว่าอยู่ตรงไหนยังไงติดต่อช่องทางไหนครับผม
ครับร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะครับอยู่หลังวัดศรีนวลขอนแก่นถนนรอบเมือง เอ่อเปิดตั้งแต่ เก้านาฬิกานะครับ จนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผม หยุดทุกวันที่หนึ่งและสิบหกนะครับ
ก็คลิปนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าเราจะไปดูการติดตั้งที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย